สวัสดีครับทุกท่านนะครับ จะมารีวิววิธีการใช้งานเบื้องต้น ของ Yamaha PSR SX 920 นะครับ รุ่นนี้นะครับก็อัปเดตมาจากรุ่น SX 900 ก็ มันก็เหมือนกันทุกอย่างครับผมดูแล้วก็เหมือนกันทุกอย่างจะต่างกันตรงที่ว่า มีพื้นที่มากขึ้นอีก1เท่า ของ SX 900 พื้นที่ 1,000 เมกะไบต์หรือ1 กิกะไบต์ แต่พอมาเป็น SX 920 มันจะเพิ่มเป็น 2 เท่าก็คือ 2,000 เมกะไบต์หรือ2 กิกะไบต์ครับผม ก็ใช้งานได้เยอะแล้วก็ลงเสียงแซมได้เยอะนะครับผม ส่วนจังหวะเสียงแซมก็ เป็นตัวเดิมครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมก็ใช้ตัวเดิมครับผมทีนี้ในวิธีการใช้งานนะครับผม หลังจากเปิดเครื่องแล้วกด Accom เพื่อเปิดเสียงเบสกับเสียงคอร์ด กด freeze ไว้ เพื่อ ล็อกจังหวะไม่ให้มันกระโดดนะครับผม อันนี้ก็เสียงที่บันทึกลงแบงค์นะครับบางทีผมก็ยังไม่ได้บันทึกนะครับผมก็จะสอนวิธีการใช้งาน เบื้องต้นกับการใช้งานในเพิ่มเสียงเข้ามาในแบงค์นะครับผม ถ้าเราจะเปิด ใช้จังหวะนะครับส่วนของจังหวะก็คือจะอยู่ส่วนนี้ ส่วนซองนี่คือ MIDI เราเปิด MIDI ไฟล์ได้ครับผมเอา MIDI มาเปิดได้ตรงนี้คือส่วนสไตล์คือจังหวะ นี่จังหวะ preset จากเครื่องครับผม preset จากเครื่อง user expansion user ก็คือจังหวะที่เราสร้างขึ้นมา นี่ส่วนของจังหวะนะครับผมสำหรับส่วนของเสียงตรงนี้คือส่วน voice คือเสียง อันนี้เสียง preset ครับผมนี่เสียง ที่มาจากโรงงานส่วน user expansion ก็คือตัวนี้ นะครับดังนั้นหากท่านจะกดเล่นจังหวะท่านจะต้องกดมาที่ expansion user กดเข้าไปปึ๊บ นะครับ มันจะอ่านจาก USB ก็ได้อ่านจาก user ที่เราบันทึกไว้นะครับตรงนี้ผมไม่มีในเครื่องผมไม่มี user USB อยู่ในนี้ หรือใน expansion ผมก็เอาไว้ที่ไหนนี่ครับของผมจะอยู่ใน expansion นะครับผม นี่คือจังหวะทั้งหมด นะครับจังหวะทั้งหมด ครบทุกจังหวะครับผมที่ลงผมลงไปไว้ก็คือครบทุกจังหวะก็ประมาณ56จังหวะนะครับลำเพลินแบบที่1แบบที่2ลำซิ่งลำซิ่งโซนะครับหมอลำครับ ผมจะเขียนหมายเลขไว้นะครับหาง่ายครับผมเริ่มจากจังหวะช้าๆลำเพลิน1ลำเพลิน2ลำเพลิน1ลำซิ่ง1ลำซิ่ง2ช้าๆมาอย่างนี้เลยครับผม ทีนี้อันนี้คือส่วนของจังหวะนะครับผมทีนี้ถ้าเราจะเลือกเสียง เราก็ต้องมาที่ expansion user ฝั่งไว้นะครับผมกดไปปึ๊บ ก็จะมีเสียงขึ้นมาอันนี้เป็นเสียงกลอง ตัวนี้ก็เสียงกลองกลองก็มีอยู่เป็นกลองสำหรับเฉพาะเครื่องที่ใช้กับผมอันนี้คือกลอง standard ทั่วไปเสียงกลองไม่มีอะไรต่างกันครับผมมันเหมือนกันต่างกันที่กระเดื่องครับผม โอต่างกันที่คาเบียกับทอมมา สำหรับเสียงก็พวกนี้ครับผมเสียงก็ เสียงพิณ โปร่งนี่พิณไฟฟ้า เสียงแคน หน้าสองก็เสียงแคนกับเสียงซอแสดงว่าผม จะมีเสียงจะผสมกันครับผม แล้วก็ผมมีลายแคนนะครับลายแคนตัวนี้เปลี่ยนคีย์ได้ครับผมนะเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็คือลายแคนเพลงลำสารวัน เปลี่ยนคีย์เปลี่ยนไป C minor พักเกริ่นก็คือลงศูนย์นะครับผมมาลง A minor ครับผม นะครับมันเปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนคีย์ดูครับผมอันนี้ A minor C minor G minor นะ D minor นะครับ อันนี้ลำเต้ยนะครับ A minor ถ้าเป็นการลำตลอดนะครับท่านใช้แต่เสียงแคนนะครับแล้วก็กดให้มันเข้าจังหวะลง ยก ลงยกขึ้นมาครับผม มันก็เล่นได้ตลอดเลยครับผมลำตั้งไหวเหมือนกันครับผมเนี่ย ยก มันจะเข้าถ้ามันเข้าจังหวะมันก็จะเป็นการเหมือนกับเล่นแคนสดไปตลอดทั้งนะครับ เสียงซอ ซอไทยครับผมซอไทย นะครับเสียงหัวก็ทั่วไปครับผมมันก็เจ้าอื่นครับผม เสียงโปงลางเสียงโปงลางก็มีเสียงรัวครับ ต้องเล่นสองมือครับเผอิญผมใช้มือหนึ่งจับโทรศัพท์เล่นไม่สะดวกครับผม ครับ เสียงปี่ผู้ไทย นะครับ เสียงปี่ใต้ เสียงปี่ใต้ อันนี้เสียงปี่ในเครื่องดนตรีไทยครับผมมันน่าจะมีผมนะครับ นะครับเสียงเบาดังดังดังไปเราก็ลดลงได้ครับ นะครับเสียงปีในครับผมเสียงปีจุ่มครับผมเสียงปีทางเหนือ เวลาเล่นเราก็ต้องใช้คันโยกช่วยด้วยนะครับผมเสียงจริงจะไพเราะแต่ว่าผมมือหนึ่งถือโทรศัพท์ครับผม เสียงระนาดมันจะเป็นคู่แปดครับ เพิ่มน้ำหนักนิดหน่อย อันนี้คือระนาดไม้นวมนะครับถ้าเป็นระนาดไม้แข็งเสียงก็จะแข็งขึ้นมาอีก นะ ต่อไปก็เสียงขลุ่ยไทยครับผม เสียงขิมไทยครับ มันจะมีเสียงกรอด้วยอันนี้เสียงซึงภาคเหนือครับผม นะครับเสียงสะล้อนะ เสียงสะล้อนะครับ อันนี้เสียงซอด้วงครับดนตรีไทยครับ นะครับเสียงจะเข้ เสียงอังกะลุงนะครับ เสียงอังกะลุงครับ นะครับ ผมก็จะเอาแต่เสียงดนตรีไทยกับเสียง ไอ้ ดนตรีอีสานดนตรีใต้นะครับส่วนเสียงอื่นก็จะเหมือนกันกับเจ้าอื่นครับผมนี่เสียงออร์แกน D50 X5D เหมือนกันครับผมเสียงส่วนเสียงดนตรีสากลก็จะเหมือนกันครับ ไม่ได้มีอะไรแต่งกันครับผม เอคโคเดียน ฮาร์โมนิก้าเหมือนกันครับอันนี้เอคโคเดียนของยามาฮ่า นะครับเสียงเอคโคเดียนของฮอนเนอร์ เสียงบาสก็จะเหมือนกัน เสียงบาส นะครับ นะครับ เสียง RS5 นะครับ ทำเป็ด2ทำเป็ดสแน็ค ทอมบงกับทำเป็ด เหมือนกันครับผม นะครับเหมือนกันพวกแซก เหมือนกันครับ แซกหมอลำ ก็มีเสียงแซกอะไรนะครับโอเคนะครับก็จะมีเสียงพวกอย่างอื่นนะครับผมเช่นเสียงพวกเปิงมาง นะครับ อันนี้ก็คือเสียงปกติทั่วไปเสียงดนตรีทั่วไปสำหรับจังหวะนะครับท่านก็กดมาที่ User Expansion นะครับผม จะอยู่ที่ไปที่ User ครับผม ไปที่ Expansion นะครับผม จังหวะของผมจะเป็นจังหวะ7แทร็กเสียงจะออกมาครบ เสียงจะออกมาครบดู begin นะครับผมbegin ครับผม จะออกมาอย่างนี้ครับ นะ ท่านมาดูว่าใน track ที่ผมลงไปมันมีอะไรบ้างท่านก็เช็คดูได้ครับผมปึ๊บ นี่ครับจังหวะของผมที่จะลงไปนะครับ ตรงนี้ก็คือ กลองทอมบ้าปิดไว้ ทอมบ้าก็จะไม่ดังนะเปิด อันนี้ทอมบ้าอย่างเดียวผสมกันนะครับอันนี้เบสอันนี้คอร์ดตัวที่หนึ่ง เป็นกีตาร์ track ที่สี่ก็เป็นคอร์ด ปิดเข้าไป ตัวนี้ก็เป็นเสียง string ครับผมตัวนี้ นะ ดูนะ นี่ปกติถ้าเป็น3 track จะมีเสียง3เสียงนี้คือกลองเบสคอร์ด คือทุกเจ้าก็ส่วนมากก็จะทำแค่นี้ ผมเพิ่มเสียงเปียโนเข้าไป เปียโนกับกีตาร์ครับผม นะปิดขึ้นมาเนี่ยเปียโนกีตาร์เสียง string นะ เสียงขึ้นมาเพื่อมันมีสีสันขึ้น นะเสียงคอร์ดตัวนี้ไม่อีกแบบหนึ่ง เสียงตัวนี้อีกแบบหนึ่ง เมื่อผสมกันไป track ที่1 track ที่2 track ที่3 track ที่4 track ที่5 track ที่6เบส track ที่7กลอง2อันนี้ก็จะเป็น7 track เสียงก็จะแน่นขึ้นครับผม ท่านก็สามารถปรับเสียงดังเบาได้ตามต้องการครับผมไหม ปรับเสียงดังเบาต้องการ เลือกเสียงได้ครับผมสมมติท่านจะเปลี่ยนเล่นสักเพลงหนึ่ง เลือกเสียง เล่นได้ครับผม ลองดู นี่คือจังหวะ begin ครับตัวอย่างจังหวะนะครับผมลองดูจังหวะอื่นครับผม จังหวะตะลุงครับผม จังหวะตะลุงนะครับ7 track เหมือนกันครับผม ชัดเจน เสียงกลองทอมบ้าครับชัดเจนนะครับผม นะครับ7 track track ที่1 2 3 4 5 6 7เสียงออกมาครบทุก track ครับผม ถ้าผมปิด track พวกนี้ไว้ เสียงก็จะเป็นแค่นี้3 track เห็นไหมเปิด track ที่4เป็นคอร์ดเปิด track ที่5เปิด track ที่6เปิดทุก track มันจะแน่นต่างกันนะครับผมเปิดทุก track มันก็จะเสียงก็จะออกมาต่างกันเหมือนดนตรีทั้งวงครับผม ดูจังหวะอื่นครับผม ดูนะ offbeat เห็นไหม offbeat จังหวะวันก็มีหลายแบบครับผม จังหวะแบบเกากีตาร์ครับ แบบเก่าครับแบบที่สองก็มีจังหวะกลองเข้ามา โซนวัน อย่างจังหวะโซนวันก็คือมันจะย้ำกระเดื่องครับผม อันนี้ slow slow ธรรมดา แบบเกากีตาร์ เพิ่มกลองเข้าไปครับ slow เป็นโบเลโร่ครับผม นะครับเห็นไหมแบบ ก็มี variation 4แบบก็ แบบมันก็ต่างกันไปครับผม ในตรงนี้เบสก็เปลี่ยนแล้ว นะครับกีตาร์คอร์ดก็มีครับเป็นเล่นแบบกีตาร์คอร์ด สำหรับลงศูนย์ก็ปกติก็มีทุกเจ้าครับผม ครับ จังหวะรำวง นะฮะจังหวะรำวง จังหวะรำวง แบบลองดู เป็นจังหวะตอนนี้ก็มารำกองยาวครับเปลี่ยน variation ดูครับ ตรงนี้ มาจะต่างกันครับ จงดูเซิร์งบั้งไฟครับผม <coughs> นะเสียงบั้งไฟนี้ก็มี track นะครับเปิดดู track ครับผม ถ้าผมปิด track นี้ไว้นะครับผม อันนี้มีแค่เสียงกลองกับเสียงเบสกับเสียงคอร์ดเป็นจังหวะ3 track ที่เป็นทั่วไปครับจะเป็นเสียงแค่นี้ ผมเพิ่มสีสัน ใส่เสียงโปงลางเข้าไป นะใส่เสียง สตริงเข้าไป ใส่เสียงเปียโนเข้าไป แล้วก็ใส่เสียงพิณเข้าไปอีก โอ้ขออภัยครับ เห็นไหม มันจะนั่นต่างกันครับผม นะครับเป็นแบบนี้นะครับผม อ้าวกดออกไปครับผม นะ เห็นไหมเสียงพิณลายพิณก็เปลี่ยนไปแล้วครับมาเปลี่ยน มาที่ VNC เสียงลายพิณก็จะเปลี่ยนไปครับ ดูจังหวะมโหรีอีสานครับตอนนี้มโหรีอีสาน ลมพัดพร้าว เล่นเป็นพวกเพลงอีสานครับผม ตัวนี้ลำกลอนครับผมลำกลอนนี้เป็นคีย์ไท Major ท่านจะต้องเล่นเป็น major ครับจะเป็น A major C major ก็ได้ครับผมเล่นเป็น major นะผม เพราะว่าลำกลอนจะเป็น C major เป็น major ลำภูไทยครับผม เห็นจะไม่ได้เพียงแคนออกมา7 track เลยครับผม ลำคอนสวรรค์ นะ ลำสังหวาย ดู track นะครับผมว่ามันเก็บ track ยังไงครับ ปิดตัวนี้ไว้ เสียงเบส เบสกับคอร์ด แล้วก็กลองนี่คือ3 track นะ เบสคอร์ด เสียงโปงลางผสมเข้าไป เสียงสตริงผสมเข้าไป เสียงคอร์ดกีตาร์ผสมเข้าไปครับผม เห็นไหมมันจะมีเสียง เออดา นี่คือเสียงที่ผมผสมเข้าไปครับผม ถ้าปิดก็ไม่มี นะครับผม ตัวเนี้ย เราผสมกันเข้าไป ครับเสียงกลองเสียงอะไรเราก็ตั้งได้ครับผม ดูจังหวะอื่นครับผม จังหวะลำสารวัน เห็นไหมจังหวะลำสารวัน นะครับ จังหวัดโซนอินเดีย นะครับผม <coughs> ร็อก จังหวะร็อก slow rock <coughs> นะ จังหวะโซน จังหวะโซน จังหวะสองไม้นะครับ จังหวะแทงโก้ จังหวะกองยาวครับผมแห่ จังหวะสกาครับผม มาย่อง มาย่อง ลำวงลาวครับผมลำวงลาว นี่คือลำวงลาวครับผม บาสลบ บาสลบ จากนั้นจะเป็นจุดของชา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 ก็มีหลายรูปแบบครับผมชาชาชาครับผม แบบหมอลำ อันนี้ สามชาติจะมีหลายรูปแบบครับผม มีหลายแบบครับ นะ ชาชาแบบลำเดิน เปลี่ยน จะมีลายพิณด้วยครับ ครับมีหลายแบบนะครับผมชาชากับแล ชาแบบซันตาน่า จังหวะดิสโก้ดิสโก้ก็จะมีสองแบบ แบบสองอย่าง ดิสโก้นะครับ ลำเพลิน จะมีลายพิณด้วยครับผม ลำซิ่ง ครับ นะครับ นี่นะครับคือแบบนะครับถ้าท่านจะเอาไปเล่นสดครับถ้าท่านจะเล่นสดนะครับจังหวะ7 track มีความสำคัญมากนะครับถ้าเอาจังหวะ3 track ไปเล่น นะครับมันจะไม่แน่น มันเหมือนกับว่าเราเอาทำกับข้าวแล้วไม่ใส่ชูรสไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่มะนาว รสชาติมันก็จะจืดไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าฉันทำจังหวะขึ้นมาเนี่ยครบทั้ง7 track เครื่องดนตรีครบ มันจะน่าฟังนะครับ ที่สำคัญก็คือเสียงคอร์ดนะครับผมเสียงคอร์ดออกมาครบ จังหวะของผมเนี่ยเสียงคอร์ดจะออกมาครบนะครับ เอาดูจังหวะนะครับ อย่างเช่นจับ C มันก็จะออก C จับ C7 ตัวนี้ก็จะออกด้วยครับผม แต่จังหวะ7 track ที่ ผมเปิดดูเวลาผมได้เครื่องมือสองมา มันจะออกเสียงมาแค่3เสียงก็คือเสียง135เท่านั้น เสียงที่7เสียงที่9เสียง diminish เสียง augmented คอร์ดแปลกๆจะไม่ออกมันจะออกแค่135เท่านั้นนะครับ แต่ของผมเนี่ยออกทุกคอร์ดที่จับนะครับผม ดูนะครับแต่เปิดให้ดูนะครับผมเปิด ปิด จับคอร์ด C ปิดเบสไว้ นี่คือคอร์ด C ดู C7 เห็นไหมเสียง7ออกชัดเจนเลย C7 C major 7 เห็นไหมเสียงแปลงๆออกมา C augmented เสียงคอร์ด augmented ครับผม เสียงคอร์ด diminish เห็นไหมมันจะต่างกันครับผม เสียงจะออกมาตรง คอร์ด C ก็ออก C C7 นะครับ แต่สำหรับ ถ้าเป็นจังหวะ ที่ผมเรียกว่า3 track กันแล้วกันนะครับผม จะมีเสียงกลองเสียงเบสเสียงคอร์ดสร้างคอร์ดมาไม่ถูกรูปแบบของการสร้างคอร์ดคือสร้างมาไม่ครบเสียง สร้างมาแค่3เสียงมันก็จะออกแค่135จับคอร์ด C7 มันก็ออกโดมีซอนก็คือ135จับคอร์ด C major มันก็ออกโดมีซอนก็คือ135จับคอร์ด C7 มันจะต้องมี135แล้วกับเสียงที่7อีก แต่เสียงที่7ไม่ออกเพราะว่าคนที่เขาสร้างจังหวะมาเขาไม่ได้ลงเสียงที่7เพราะฉะนั้นมันจึงออกมาแค่3เสียงครับผม นะครับนี่คือจังหวะที่ผมรีวิวอย่างคร่าวๆสำหรับจังหวะและ เสียง ชุดเต็มนั้นเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคลิปนะครับจังหวะก็จะเหมือนมันกับทุกยี่ห้อครับผมทุกรุ่นนะครับ ไล่มาตั้งแต่รุ่น650มาใช้จังหวะเดียวกันหมดครับผมเสียงก็จะเหมือนกัน รุ่นนี้มันเป็นรุ่น ที่ผลิตขึ้นมาใหม่นะครับผมผลิตมาแทนที่ SX 900นะครับผม ก็การใช้งานก็เหมือน SX 900ทุกอย่างนะครับผม ต่างกันที่ว่ามันมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นแค่นั้นเองครับผมราคาก็จะห่างกว่า SX 900 อยู่ 5,000 นะครับ SX 900 ก็หยุดผลิตแล้วครับผมตอนนี้จะมีแค่ SX 920 เท่านั้นนะครับผม รุ่น SX 720 ก็เหมือนกันครับผมใช้จังหวะเดียวกันใช้เสียงแซมเดียวกันได้หมดเลยครับผม แต่ความจุจะต่างกันครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ